ครับผมสวัสดีครับผมเจดีสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมาดูพริกที่ฉีดโสมแดง ว่าดกขนาดไหน มาดูครับนี่ทุกท่านดูนะครับนี่ดู โอ้โห ท่านดูไหมครับ โอ้โหดูเห็นไหมครับนี่ท่านดูทุกท่านดูพริกครับโอ้โหท่านดูครับนี่ ดูเม็ดดูครับนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นครับทุกต้น เห็นไหมครับโน่นดู แล้วสังเกตครับนี่พริกหน้าแล้งนะครับ ฝนไม่เคยตก ร้อนครับทั้งลมทั้งแดดแต่ทุกท่านดูครับว่าดูใบเขียวตั้งแต่โคน ยันยอดยอดยันโคน แล้วดูครับทุกต้นดูเม็ด เนี่ยครับ ตัวนี้ช่วยโสมแดงช่วยลดต้นทุน ได้เป็นอย่างดีครับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกพริก ครับผมผสมแดงช่วยลดต้นทุนครับลดค่าปุ๋ยลดค่ายาตัวนี้ช่วยลดต้นทุนได้อย่างดีครับ ครับโน่นครับโน่นโน่นเจ้าของสวนคุณพี่ตรงนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ฉีดสี่ครั้งแล้ว
4 ครั้งหรือ5 ครั้งครับ
4-5 ครั้งกันแน่
อ๋อฉีดไปทั้งหมดคุณพี่บอกฉีดไป 4-5 ครั้งครับ แล้วตรงนี้คุณพี่ได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับ
ใส่สิ
ใส่ไปกี่ครั้งครับ
ก็เท่ากับฉีดยาแหละ
อ๋อเราฉีดเราก็คือใส่ปุ๋ยช่วยด้วย
ใส่เก็บแล้วก็ใส่
อ๋อพอเก็บปุ๋ยแล้วก็ใส่โอ้โหทุกท่านดูครับนี่ โอ้โหเม็ดมันละโอ้โหแน่นไปหมดเลยครับดู นี่ครับทุกต้นท่านจะดูต้นไหนล่ะครับ
ไม่แพ้คุณเธอ
ดู <laughs> ดูครับเม็ดแล้วดูสังเกตดูเม็ดครับ เนี่ยครับเม็ดโอ้โหดูเนี่ยสังเกตไหมครับดู ยาวเหยียดครับเม็ดยาวจิ้มดิน <laughs> โอ้โหครับ ครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจโทรได้เลยนะครับ095 961 267ครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับ ครับผมสวัสดีครับ